เหมือนนอนเลยดูนอน นอนเหมือนนอนเลยเฮ้ยหายใจฮึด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  นอนหน่อย บักหลาขึ้นนอนหน่อย <laughs> แต่ในหัวสกวนเนาะ โอ้นอนเนาะ เงินคนหลาย เดี๋ยวก็ตื่นเนาะก็แกะเขาที่ละเทิง เเป็นกำลังใจให้กันนะครับ นอนหลับนิ่งเลย สวัสดีครับทุกท่าน